แล้วเพื่อนๆอย่างนี้ผมจะบอกอย่างนี้ว่าพระเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตั้งราคาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ราคา ตั้งราคาไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าตั้ง ห้าพัน เนี่ยแล้วพระเล่น สามหมื่น เนี่ยเพื่อนๆก็เสียเปรียบผมก็ซื้อเลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าพระเล่นกัน ห้าพัน แล้วเพื่อนๆตั้งไป สามหมื่น เนี่ยก็เท่ากับว่ามันแพงไว้ผมก็ต่อรองอยู่ดีแต่ถ้าเพื่อนๆพระเล่น สามหมื่น แล้วเพื่อนๆตั้งมา ห้าพัน เนี่ยผมก็ซื้อเลยถูกไหมเพราะเพื่อนๆหัวขาดเลยภาษาที่เรียกว่าหัวขาดผิดราคาแต่ถ้าเพื่อนๆตั้งแพงไปก็ต่อรองกันอยู่ดีผมไม่มาถามนะครับว่าพี่เอาเท่าไหร่ยังไงแล้วผมไม่ได้ลองเชิงผมไม่ได้หวังว่าจะต้องมีส้มหล่นเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้ราคาแล้วเขาจะส้มหล่นพี่จะคิดไว้เท่าไหร่ในใจ ห้าพัน สามพัน ก็แล้วแต่พี่ถ้าพระเล่นแสนหนึ่งผมก็ซื้อ เก้าหมื่น แปดหมื่น พี่ไม่ต้องมาบอกราคาผมพระเล่น เจ็ดหมื่น เนี่ยผมพูดเลยพี่พระเล่น เจ็ดหมื่น นะแต่ขายจริงอาจจะสัก หกหมื่น กว่าเอาว่าสัก หกหมื่น ห้าหมื่นห้า เนี่ยผมซื้อถ้าคิดว่าถูกไม่ต้องขายเก็บพระแค่นั้นเองไม่มีมาประชดไม่มีมางอนไม่มีมาว่ากันอย่างน้อยพี่เองก็ได้รู้ราคาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าพี่คิดไว้เพื่อนๆคิดไว้
Okay.
สามพัน ห้าพัน แต่ผมพูดไป ห้าหมื่น เพราะว่าพระเล่นกัน หกหมื่น เพื่อนๆรีบขายผมเลยไม่ต้องบอกผมเห็นว่าผมไม่ได้กลัวเสียเปรียบเพื่อนๆไม่มีเสียเปรียบผมแล้วผมไม่มีมาลองใจไม่มีมาหยั่งเชิงว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเขาไม่รู้ก็ซวบเลยหวานกรุบเลยไม่ใช่นิสัยผมผมมีกำไรจากการซื้อขายพระจำนวนเยอะหมายความว่าผมซื้อ แปดพัน ขาย เก้าพัน ซื้อ ห้าร้อย ขาย หนึ่งพัน ซื้อ สี่หมื่น ขาย ห้าหมื่น ซื้อ สี่แสน ขาย สี่แสนห้า ซื้อล้านหนึ่งขายล้านสามผมมีกำไรจากการขายพระแบบนี้ซื้อพระแบบนี้และกำไรแบบนี้ผมไม่ได้มีกำไรจากการที่ต้องมาหลอกซื้อใครหรือว่ามาซื้อเพื่อนๆถูกนะครับผมผมจะพูดอย่างนี้เพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะด้วยความสัตย์จริงของผมเนี่ยผมทำไม่ได้นะไอ้ที่แบบว่าพระแสนหนึ่งแล้วไปหลอกซื้อกับสองหมื่นทุกคนเนี่ยลำบากผมไม่
Okay.